สวัสดีค่ะบอลเกม Minecraft ฮะใน Skywars Hypixel นั่นเองนะฮะ เราก็กลับมาเล่นกันต่อนะฮะ หลังจากที่หายไปนานกับการ PVP นะฮะหรือเปล่า ฮะแล้วก็ ไม่ใช่ว่าไม่ได้แตะ PVP เลยนะ คือเราก็แตะนะฮะ ไปบวกมันดีไหมเนี่ย มันไม่ชุดมันไม่ชุดมันไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ไปกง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  โอเค one kill โอเค เรารีบใส่ชุดก่อนที่มันจะมา หลอยเราอีกสักหนึ่งฝ่ายนะฮะ โอเค ของเรา เอาของในกล่องเราก่อนไหม กล่องนี้เอาแล้ว ไม่ โอเค เอาแค่นี้พอ โอเค ชุดเพชรเก็บไปเต็มเซตแล้วนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวปาเวลนิดนึง มีสมุดด้วย ไม่มีดาบเพชรว่ะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรา ไปไงดีเนี่ย ไม่มีดาบเพชรอะขุดเพชรดีไหมอยากได้ดาบชั้นหนึ่งอะไม่เป็นไร เราทำไอ้นี่ก็ได้ อัพชุดก็ได้นะ เดี๋ยวเราขุด กินยากันไฟ แล้วก็ต่อบล็อก ไปเลย ในกล่องมีอะไรบ้าง มีถังลาวาล้วนๆนะคะ ตรงกลางมีคนมาหรือยังยังไม่มา เราไปก่อนเลย โอเค เราเปิดกล่องนี้สิ ลูกธนู กล่องนี้มีอะไร มีแอปเปิลทอง ไว้กินก่อน หาดาบเพชรค่ะ โอเค เราวาง skeleton มีคนจะมาค่ะ มีคนจะมา โยนปลาอันนี้ไปอ่อน อัดหน้าไปก่อนนะคะ โอเค ไปข้างล่าง ดูซิว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง ไม่มีนะคะ อู้ใครเข้าท้องมาเต็มเลยเนี่ย โอ้ skeleton เราโดน skeleton นี่ครับ เรามี speed คัส เรามี speed คัส เขาจะปาไข่ เขาจะปาไข่ เราก็บวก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  เขาจะตายไหม เขาเหลือเลยสิเขาเหลือเลยสิ ไม่มีที่ไป ไม่มีที่ไป นี่ ไปเลย Victory นะคะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ Q2 เองอะโอเค ไปละ บ๊ายบาย